เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง,งชิงแชมป์โลกระหว่างสาวไทยเราพบกับทีมชาติญี่ปุน่นซึ่งมันเป็นเกมที่บิ๊กแมตช์มากๆแะ้วก็สุดมันจริงๆครับถึงแม้ว่าเกมนี้สาวไทยเราจะไม่สามารถเอาชนะได้ก็าตามแต่สามารถชนะใจแฟนทั่วโลกแล้วก็แฟนชาวไทยได้เลยเพราะสู้สุดใจจริงๆแบบที่ไม่ยอมแพ้จนถึงนาทีสุดท้ายของเกมโดยเฉพาะเซตที่3เราเล่นกันอย่างยอดเยี่ยมมากโดยรูปเกมการเล่นในเซตแรกของสาวไทยเราครับก็ต้องบอกว่ามาแบบเหลือจะเชื่อมาแบบเกินคาดโดยเฉพาะ5แต้มแรกของเกม เ,เรียกว่าโค้ดอสจัดเต็มทุกประตูนะครับโดยเฉพาะการยืนตำแหน่งผมชอบนะเวลาที่เรายืนตำแหน่งแล้วไม่ว่าจะเป็นวาดะไม่ว่าจะเป็นซาโตตีมาแล้วมันก็สามารถดีเฟนซ์ขึ้นมาได้บวกกับบอลเร็วต่างๆเนี่ยเราสามารถขึ้นบล็อกได้อย่างเต็มเปี่ยมสําหรับ5เต็มแรกซึ่งถือว่าเราทําได้ดีนะครับโยชิโนะซาโตถึงกับเป่าปากแม้แต่โค้ดญี่ปุ่นเนี่ยถึงกับต้องยอมขอเวลานอกตั้งแต่ช่วงต้นเซตต้นเกมเลยซึ่งเรียกว่าจับบล็อกได้ไดีเฟนซ์บอลได้ถึงขั้นออกนํา6ต่อ3คะแนนแล้วความมั่นใจดันมมมาเเต็เปี่ยยด้วแ ว่าหลังจากนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มมีการแก้เกมของเวลานอกเพิ่มมากขึ้นจากที่โยชิโนะซาโตะตียังไงก็ติดบล็อกตียังไงก็ออกไปเนี่ยพวกเขาเองก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับมีการสลับตำแหน่งเอาอิชิกาวะเนี่ยมายืนตำแหน่งหัวเสาแทนแล้วก็เอาโยชิโนะซาโตะเนี่ยมารอรับบอลบีหลังซึ่งเขเรียกว่าเป็นการแก้เกมที่เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับพอแก้เกมมาแล้วรูปเกมแตกต่างไปจากเดิมมากสําหรับญี่ปุ่นนะครับคือแผนการเล่นของเขา มันดูดุดันมันดูลงตัวถึงแม้ว่าสาวในเราจะยืนตำแหน่งดีก็ตามครับแต่ก็เป็นญี่ปุ่นที่เริ่มทําแต้มไล่มาและตีเสมอเราได้สําเร็จจนถึงขั้นพลิกแซงเราไปเลยโอ้โหมันเป็นรูปเกมที่สุดมันจริงๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าญี่ปุ่นมาตรฐานสูงมากนะครับทั้งจังหวะคันพุ่งรับบอลจังหวะการดีเฟนส์เนี่ยมันมีอยูช็อตหนึ่งในครึ่งแรกครับที่ ยูกิโกว่าดะโดนลูกหยอดของสาวไทยเราไปแต่ว่าเขาพุ่งมารับบอลได้เฉยเลยซึ่งก็ตกใจพอสมควรเลยครับแต่โชคยังดีที่พอเราชา์เลจ์แล้วเนี่ยมันไปแต้มของสาวไทเราแล้วหลังจากนั้นรูปเกมเราก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นจากที่ญี่ปุ่นนำสองสามคะแนนเนี่ยเริ่มไล่มาเป็น15ต่อ16แล้วสิ่งนี้มันแตกต่างในเซตแรกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะก,การเสิร์ฟที่ญี่ปุ่นเขามาได้แต้มทิ้งห่างเราในช่วงการเสิร์ฟถึง3คะแนนด้วยกันที่เสิร์ฟเอสไทยเราแล้วลูกเสิร์ฟแต่ละ ส่วนรูปเกมของสาวได้เราครับช่วงแรกอาจจะเน้นหัวเสามากหน่อยแต่ว่าพอช่วงกลางเซตถึงท้ายเซตมาเนี่ยเราก็เริ่มเน้นใช้บอลเดลวมากขึ้นนะครับส่งทัดดาวมาทัดดาวเปลี่ยนวิมลรัตวิมลรัตเปลี่ยนหัตถยาคือมีบอลเดล3คนเนี่ยแท็กติกการเล่นถือว่าใช้แตกต่างกันแต่ว่าการตีหัวเสาของเราก็ต้องยดมนะครับพิมพิชาตีไปช่วงท้ายเนี่ยแทบจะไม่เป็นแต้มเลยเพราะว่าญี่ปุ่นดีเฟนซ์เนี่ยเขายืนตำแหน่งเนี่ยเหมือนสเกลเรามาดีบวกกับสตรีวพรเนี่ยตีไป3ามสี่อีกครั้งถ้าเกิดเป็นยุโรถปถ แต่ไปแล้วนะครับแต่เป็นญี่ปุ่นดูอีโกวาดาเนี่ยดีเฟนซ์ขึ้นมาได้ตลอดและยังมีอีกหนึ่งช็อตที่ผมยังทึ่งกับการดึงจังหวะตีของวาดาโดยเฉพาะแต้มที่24ครับ เป็นการดึงจังหวะที่ทําให้สาวเราตําแหน่งหลงกันหมดเลยคือเทคนิคดีมากนะครับแล้วก็เซนบอลดีมากบวกกับความฟิตบวกกับอะไรต่างๆนาๆนาเนี่ยยังเหนือกว่าไทยเราแต่ไม่ใช่ว่าสาวเราไม่ดีนะครับเซตแรกเนี่ยเล่นถือว่าดีเลยเพียงแต่ว่าเรามาพลาดกับจังหวะการรับบอลเสริรฟในช่วงที่เป็นโมเมนตัมสําคัญก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยทิ้งหกักแล้วสุดท้ายครับจบเซตแรกก็เป็นญี่ปุ่นที่ชนะเราไป25ต่อ2 0คะแนนแล้วถิติหลังเกมครับปรากฏว่ารูปเกมที่เราเล่นกับญี่ปุ่นเกมนี้มันคล้ายกั ที่เราเล่นกับสวีเดนเลยคือเซตแรกเนี่ยเราจะเน้นฝั่งขวาเป็นพิเศษ,ษ,ษก็คือฝั่งของมีมพิชยาส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้ผมขอใช้คําว่าแลกแต้มกันอย่างดุเดือดตั้งแต่ช่วงต้นเซตเลยครับเพราะว่าโคโรดเนี่ยมีการเปลี่ยนแทคติกมีการแก้เกมเพิ่มมากขึ้น โดยเน้นยืนตำแหน่งแล้วก็หาจุดที่ดิฟเฟนบอลให้ได้มากที่สุดซึ่งเราก็สามารถทําได้ใจสู้กันสุดๆครับโดยเฉพาะแต้มแลนดี้กันหลายแต้มเลยนะที่เราแลนดี้กับญี่ปุ่นแล้วมันมีไม่บ่อยนะครับทีมที่จะแลนดี้แล้วได้เต้มจากญี่ปุ่นเนี่ยคือมันมีอยู่ช็อตหนึ่งแต้มหนึ่งที่ญี่ปุ่นตีมายังไงก็ติดบล็อกตีมายังไงก็ติดเกมดิฟเฟน์สาวในเราจนหนึ่งขั้นวาดะเนี่ยตีช็อตนั้นออกไปเรียกว่าเป็นการแลกแต้มตั้งแต่1แต้มแรกนะครับไทยเราได้ญี่ปุ่นได้ไทยเราไดนไดนอ,นอ,อ,อนะะ 唐。 วาดะทั้งชิมามุระพากันตีออกเป็นว่าเล่นเลยครับหรือแม้แต่โยชิโนซาโตที่พอตีไม่ได้เนี่ยโคชจับมายืนบีหลังยาวๆเลยอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมเห็นเลยครับก็คือจังหวะการเล่นบอลเร็วของไทยเรากับจังหวะเสิร์ฟของญี่ปุ่นประมาณว่าญี่ปุ่นเขาเสิร์ฟมาปั๊บเนี่ยเรารับบอลแรกเข้าจุดใด้กับพรพันธ์แล้วก็เล่นบอลเร็วส่งคืนตัวเสิร์ฟเลยครับผู้เล่นญี่ปุ่นเองก็มายืนตำแหน่งไม่ดันซึ่งจุดแบบนี้แหละครับที่เราสามารถฉีกแต้มและก็เด็ดขาดมากบวกกับการที่โคชนั้นส่งทะจรมายืนแห่งัวเสาละก็ สามารถทําแต้มได้ค่อนข้างเด็ดขาดเหมือนกันที่สําคัญเลยก็คือป่วนเกมรับของญี่ปุ่นได้นะครับตีไปเนี่ยมันต้องมีแหละที่คนที่พุ่งรับบอลหนึ่งคนแล้วําให้ตําแหน่งของญี่ปุ่นเนี่ยเสียไปด้วยซึ่งเล่นกันไปจนถึงช่วงท้ายเซตครับก็เป็นฟักฝั่งญี่ปุ่นที่ออกนําเรา23ต่อ20คะแนนโอ้โหตอนนั้นเหมือนจะจบเกมแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นชมเลยก็คือเรายังมีลูกคึด ที่มันเพิ่มเติมมาอยู่ไม่ปล่อยให้จบเกมง่ายๆนะครับก็ส่งอัจฉราพรมาก็เสิร์ฟแล้วหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็ตีออกรัวๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นอิชิกะวะไม่ว่าจะเป็นโยชิโนซาโตะเนี่ย พากรตีออกแบบหลุดเยอะมากแล้วเหมือนมีแรงกดดันแต่ก็น่าเสียดายที่รูสุดท้ายเนี่ยเราไปเสิร์ฟออกก่อนไม่งั้นก็น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีกว่าน,นี้ซึ่งเราก็แพ้ไป25ต่อ23คะแนนสาหรับเซตที่2นะครับแนวทางการเล่นของโคโดอนและก็สาวดเ,เราจะเน้นหัวเสาซ้ายขวานะครับแต่ว่าจะเป็นฝั่งขวาเนี่ย48ฝั่งซ้ายเนี่ย38แล้วก็บอลเร็ว3เมเกลาง14เ เรียกว่ามีความแตกต่างจาก3เกมที่ผ่านมาก,กับรูปเกมการเล่นในเซตนี้ของเราเป็นการสเกลมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีนะเราเล่นดีมากแต่ญี่ปุ่นยังดีกว่ากับ2เซตแรกส่วนในเซตที่3ครับเซตนี้ก็ยังเริ่มต้นมาได้ดีเหมือนเดิม เรียกว่าสาวในเราไม่ปล่อยให้ญี่ปุ่นเนี่ยฉีกแต้มหนีเลยกับ5้าแต้มแรกแล้วรูปแบบการเล่นก็คือโคดอดจับชะโจนมายืนตำแหน่งหัวเสาที่มันชัดเจนเต็มเซตมากขึ้นนะครับก่อนอน้านี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าชะโจนไปยืนตำแหน่งบีหลังแทนพืที่จะรอดีเฟนส์รอรับบอลแล้วก็เป็นการเปลี่ยนส่งเอาอัจฉราพรเนี่ยมาเล่นตำแหน่งนี้แทนแล้วกลายเป็นว่าเซตนี้เราเล่นได้ดีมากถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะตอบโต้มาสวนแบบเด็ดขาดก็ตาม แต่ว่าเราก็ยังทําแต้มพลิกขึ้นนํา7ต่อ5คะแนนได้สําเร็จโดยญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่แก้เกมนะครับเขาก็ยังมีการส่งยูคิโกวา a ดะลงมาเล่นในเซตนี้ด้วยครับหลังจากเซตที่2เนี่ยเหมือนจะพักไปเลยแล้วก็เอากลับมาเล่นในเซตที่3เป็นแทคกติกของโค้ดด้วยแหละแต่ว่าเซตนี้เนี่ยความแตกต่างก็คือวาดะมาเจอปผชิญหน้ากับชัชชูออนแบบประจันหน้ากันเลยครับแล้วก็เป็นชัชชวนโมกสี ทำได้ดีกว่าในช่วง12แต้มแรกนะครับไม่ว่าวดาจะตีมาแบบไหนเนี่ยเจ้าโจรตามจับบล็อกไว้หมดเลยแล้วพอเป็นจังหวะสวนบุมบิ้มของเราก็ตีแบบไม่บรรยะบัญญังครับเล่นเอาเกมรับของญี่ปุ่นเนี่ยหงายท้องหงายไส้กันไปเลยซึ่งพอชชเจ้าโจรทาแต้มได้3-4แต้มติดต่อกันนะสำหรับเซตนี้เสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มเลยครับบรรยากาศในฮอลเนี่ยมันอลังการมากแล้วมันสร้างโม,มเมนตัมสร้างความมึกเหิมไม่กับสาวไยเราเป็นอย่างดีบวกกับบอลเร็วของเราเล่นแล้วมันมีช่องว่างมากขึ้นการเปลี่ยนตัวเซตเอานัฎณ รูปเกมถือว่ารวดเร็วมากยิ่งขึ้นการจ่ายบอลของน้องนูนิกเองก็เข้ามือทัดดาวเป็นอย่างดีเนื่องจากเล่นในการในลีกด้วยแล้วเกมรับของญี่ปุ่นก็รู้สึกว่าจะไหวตัวไม่ทันแล้วแต่ว่าเกมรุกญี่ปุ่นเนี่ยยังถือว่ามีความเด็ดขาดแต่ว่าส่วนเกมรับเนี่ยเหมือนโคโอรและก็สาวาเราจะเห็นช่องในการโจมตีซึ่งความเขี้ยวของเซตนี้ครับ พอทัดดาวลงมาได้ประมาณ 1, 1น,านึคะแนนเปลี่ยนอวิมนรัดลงมาทันทีครับใช้บอลเร็วโจมตีซึ่งก็เดี๋ยวว่าคิดถูกด้วยโดยเฉพาะเข้าสู่ช่วง15แต้มเนี่ยโคดด์ตั้งใจเลยว่าต้องเปลี่ยนผู้เล่นเอาจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยดึงออกมาให้ได้ทํามเอาโซนของญี่ปุ่นเนี่ยแตกหลายโซอนอยู่เหมือนกันแล้วมันก็ยังมีอีกหลายต่อหลายช็อตที่สาวนในเราทําได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะการบล็อกแล้วก็การดีเฟนซ์บอลรวมไปถึงการโจมตีที่เราสร้างความเด็ดขาดได้มากๆทําให้เราขึ้นนําญี่ปุ่น20ต่อ18คะแนน คือนำมาตั้งแต่ช่วงต้นเซตเลยครับเป็นเซตเดียวนะหลังจากก่อนหน้านี้2เซตเนี่ยญี่ปุ่นขึ้นนำเรามาโดยตลอดแต่ว่าเซตนี้สาวได้เราก็ มีแรงฮึดมีคอนฟ idence ที่สุดยอดนะครับฟังจากเสียงเชียร์ของพี่น้องชาวไทยเราทุกคนแล้วเนี่ยกระหึม่มหอกระหึ่มสนามสนามแตกกันเลยซึ่งมันก็มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เป็นประเด็นสําคัญก็คือการารับบอลนั่นแหละครับจังหวะที่เปียนุชพุ่งเอามือเนี่ยไปดิเฟนซ์บอลขึ้นมาแต่กรรมการบอกว่าช็อตนั้นบอลมันลงพื้นไปกดก็เลยให้ไปแต,แต้มของญี่ปุ่นหลังจากนั้นโม,มเมนตัมเนี่ยถามว่ามันเข้าทางสาวไทยเราไหมมันก็ยังอยู่กับสาวไทยเราแต่ญี่ปุ่นก็เริ่มมีความมั่นใจมาเหมือนกันซึ่งพอรูปปปปเเเเเกกกมมม็็นนนแแบบบบบีีี้้รรรรัญุ่่่่่ิิททจจะสาาไดงู เล่นสาวไทยเราแล้ววาดะเองมีความเฉียบขาดมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าเราจะโยมนะครับช,ชัดโจนก็ไม่โยมนะการจับช,ชัดโจนมายืนตำแหน่งหัวเสาฝั่งซ้ายเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเป็นท่าไม่ตายจริงๆครับคือแต้มนี้ไล่บี้ก็จะถึง23โต่อ24เป็นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยที่มาพลิกแซงสาวไทยเราได้ท้ายของเซตจริงๆแต่ก็เดว่า เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับเนื่องจากแต้มที่กำลังกดดันกันอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าเราไปเสร์ฟเสียแล้วก็เป็นฝั่งญี่ปุ่นชนะสาร็ยเราไปได้25ต่อ23คะแนนโอ้โหเกมนี้มันดุดันมาเด็ดขาดนะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีนะเราเนี่ยเล่นดีมากแต่ผมก็ยังย้ำคำเดิมว่าญี่ปุ่น เล่นดีกว่านะครับมาตรฐานเขาชัดเจนแล้วไม่มีตกหรือมีตกอยู่ช่วงหนึ่งแหละช่วงเซตที่3ของเกมนี่เองแต่ว่าตกไปแป๊บหนึ่งเขาก็กลับมาได้โดยวิธีการแก้เกมที่ไม่รู้แก้ยังไงนะแก้มาทีไรเนี่ยสาวีเราเพียงพล้ำจากที่เป็นต่ออยู่เนี่ยก็เป็นรองทันทีเซตที่3ก็แพ้ไป25ต่อ23คะแนนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรการเล่นแบบนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีจริงจริง ผู้เล่นหลายคนก็มีความมั่นใจสรุปแล้วก็คือเกมนี้ไทยเราแพ้ญี่ปุ่นไป3าต่อสูนเซตครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดเป็นฝั่งของพิพิชยาที่ทำไป11คะแนน ชาจรทำไป11ทัดดาวทำไป7สัจิพพรทำไป7ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นอิชิกาวะทำไป14นะครับชิมามมระ12วาดะ11โยชิโนะสัตุ7คะแนนหลังจากนี้ครับสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อก็เป็นรายการซีเกมที่ต้องมาลุ้นกันว่าตู้เย็นจะมาแข่งขันไหมรออัปเดตแล้วก็ติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสคร เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับค่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย